สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกัน
เอาไปเที่ยวทะเลค่ะ
ไปกี่วันคะ
ไป ไปสามวันค่ะ
สามวัน ปิดบ้านไปเลยเนาะ ปิดร้านไปเลยเนาะ
ปิดร้านไปเลย
ไหนไปดูซิน้องน้องจะไปรถคันไหน
มันจะไปรถพ่อนะ
ไหนไปดูซิไปดูรถซิ
นี่ดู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 ดิ
ไหนคันไหนคะ
อันนี้ค่ะ
โอ้ รถครอบครัวนะคะ เราจะเอากระบะไปคันเดียวนะคะ รถเก๋งไม่เอาไป รถเก๋งจอดทิ้งไว้ที่บ้าน
อ้าวเข้าบ้านกัน
รองเท้าน้องเอารองเท้าแตะไปด้วยคู่หนึ่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศทางเข้านะคะ ตอนนี้เต้กำลังเดินตาม พี่ที่พามาอยู่นะคะ รถคุณพ่อกำลังขับตามมานู่น ถึงแล้วนะคะ โอ้ร้อนตีนมากเลยคุณผู้ชม เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นประตู เปิดประตูแบบนี้ ตื้อหนึ่ง แล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำ อยู่ตรงระเบียงบ้าน
ได้เหรอ ขอมาได้เหรอ
ถอดได้ค่ะ นี่จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่อันถือให้ก็ได้
ไปดู
มาพาเดินทัวร์นะคะ อย่าเอามือปิดไมค์หนูนะ อันนี้ห้องนอนคุณยายนะคะนี
น้องไม่นอนกับยายเหรอ
่ คุณยายให้นอนชั้นล่างว่าห้องนอนชั้นล่างมีแค่ห้องนี้ห้องเดียว ไปดูข้างในกัน วันนี้ยายจะเป็นเจ้าหญิงสองคืนนะคะ อยู่แบบเจ้าหญิงนะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวแบบว่า มีอ่าง
เรื่องนี้ยาย
มีอ่างอาบน้ำส่วนตัวด้วย มีให้ยายแช่น้ำกินเบียร์เก๋ๆนะคะ
มีห้องอาบน้
อันนี้ห้องอาบน้ำฝักบัวสองอัน
ยกไปไว้บ้านเรา ยกไปไว้บ้านเรา
เดี๋ยวไปดูด้านนอกกัน
เอาขึ้นเออ เออนั่นแหละ
สั่นนิดนึงสั่นนิดนึง
ไปดิไปดิไปดิ
ข้างล่างก็จะมีที่นั่งให้ แบบนี้
ที่ข้างบนด้วย
เมื่อกี้ลืมดูว่าห้องนี้คือห้องอะไร ตอนเขามาแจ้ง
ำห้องน้ำหรือเปล่า
ชอบแต่งตัว ชอบแต่งตัว
เป็นหลังบ้านเฉยๆจริงๆล็อกไว้ไม่ให้รถ
ห้องเนี้ยห้องน้ำปะ
ตัวห้องน้ำด้านล่างไม่มีหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ๋อนี่ไงห้องน้ำด้านล่าง ห้องน้ำเวลาเราแบบ
ขอแต่งตัวห้องน้ำได้ไหมยังไม่
ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ตรงนี้ได้นะคะ <coughs> มาดูห้องครัวแล้วก็รับแขกรับประทานอาหารกัน
ว้าว
ที่เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า แนะนำว่าเป็นแบบไม่ใช่มาทำกับข้าวแบบปิ้งย่างอลังการนะคะเพราะแบบผู้ดีอะค่ะต้องสั่งกินแล้วก็อุ่นได้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะแต่ดีที่นั่นที่ที่เราเตรียมสักกระเบือและก็ครกมาด้วยที่นี่ไม่มีให้นะ
นี่ห้องเราก็จะ
ค่ะมีซีดีด้วย
คะ ค่ะแล้วก็จะมีโซนเอ่อดูทีวี อันนี้ไม่มีคาราโอเกะนะคะจะมาร้องเพลงแหกปากไม่ได้นะคะเขาเน้นพักผ่อนนี่จะเป็นโซนรับแขกห้องรับแขกเนี่ยเปิดมาก็จะเป็นเอ่อสระว่ายน้ำจริงๆแล้วก็นอนห้องรับแขกก็ได้นะ
มีหมาด้วย มันเป็นสระว่ายน้ำแต่ก็มันเล่น
จริง
ง่ายๆเอออันนี้ก็เปิดได้เนาะ
นอนได้สองคน วิวสวย
เดี๋ยวเปิดทางนี้ก็ได้กี่อัน สวยนะ
ไปขึ้นไปดูชั้นสอง
เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ฝั่งฝั่งซ้ายมือนะคะจะเป็นห้องนอนฝั่งนี้จะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไฮไลท์เดี๋ยวพาไปดู
เป็นอาชี
โห ไม่เซอร์ไพรส์เลยน้องเนี่ย
ไม่เซอร์ไพรส์เลยนะคะ
สับไข่สับไข่
อันนี้ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่กับพี่อ่านจะแบ่งห้องกันยังไงเนาะเดี๋ยวพามาดูห้องนี้ก่อนนะคะ
ปิ้ง
อันนี้จะเป็นห้องนอนเอ่อที่สองอยู่ชั้นสองนะคะก็จะมีบิวตู้เสื้อผ้าให้
ไป
ตู้เสื้อผ้าก็ได้อยู่นะพี่อ่านนี่ไงที่เธอชอบเนี่ย
อืม
เนี่ย เนาะ
ตู้
อืม
ได้อยู่
สวยจังเลย
ก็ให้แม่เลือกก่อน
ห้องน้ำก็จะประมาณนี้
อุ้ย
ห้องน้ำก็จะประมาณนี้
จริงๆอยากได้ห้องนี้ แต่ให้แม่เลือกก่อน มันแบบวิวพอดีไง
ระเบียงมันเหมือนระเบียงมันเดินหากันได้ว่ะเออจริง เออพี่อ่านระเบียงมันเดินหากันได้ <laughs> มันเทิงมีเป็ดเลยอ่ะ มันเทิงเป็ดน้อย
ไม่เปิดให้
อีเป็ดอีเป็ด
อีเป็ด
โอ้ยพี่เต้ขอโทษพี่เต้เรียกน้องไม่เพราะเลย
น้องเป็ด
ระเบียงสามารถเดินมาตรงนี้ได้แล้วก็เข้าห้องนี้ได้เลย
เป็ด
แต่ว่าห้องนี้ล็อกอยู่
มันต้องล็อกข้างใน
เดี๋ยวรอเตียงตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวถ่ายวิวตรงนี้รอเดี๋ยวไปเปิดห้องนู้นมาให้
โอ๊ย สีเหลือง ก็น้องอ่ะ ไม่เซอร์ไพรส์เลย
เชิญเลยค่ะอันนี้ห้องนอนสุดท้ายนะคะห้องนอนที่สาม
มันก็วิวเดียวกัน
อันนี้แต่ว่านี่มีมีเตียงเล็กๆอันนี้ให้ด้วยแต่เดี๋ยวของสัญญาเขาคิดราคาเพิ่มมันน่าจะต้องเออมีเสริมให้อันนี้ก็แบบนั่งเล่นชิลๆได้ ห้องนี้กับห้องเมื่อห้องนี้กับห้องเมื่อกี้เท่ากันค่ะแต่ทีวีใหญ่กว่านะคะทีวีเป็นทรงโค้งแล้วก็ใหญ่กว่านะคะตู้เสื้อผ้าเท่ากันห้องน้ำห้องน้ำเหมือนห้องนี้จะใหญ่กว่าเออใหญ่กว่าพี่อัน
เออห้องนี้ใหญ่กว่าห้องนั้น
ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้ใหญ่กว่านะคะ
ใหญ่กว่า
ก็สลับกันเนาะเพราะเราอยู่สองคืน อันนี้เป็นช่วงเออกลางคืนหรือช่วงมืดๆแล้วนะคะเราจะมาเช็ควิวกันตรงนี้แล้วก็จะดื่มแชมเปญแล้วก็แช่น้ำตรงนี้ไป ไม่รู้ว่ายังเปิดยังไง
เอาไปเอาฟองมาเปิดแม่สาบ
เออน้องไปเอาโฟมมาสิ
ดูพี่เต้ตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นสนามหญ้า
นี่
น้องไปเอาไอ้ที่ตีฟองมาสิ
นี่นะคะก็คือเราก็จะแช่ตรงนี้กันแล้วก็ดูวิวด้านล่างสวยนะ
นี่ ไหนดูหน่อย
เหนื่อยนะเนี่ย ไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำดีกว่า
ข้างบนอยู่ข้างบนเนี่ยเปลี่ยนชุดนะหนูอยากขึ้นมาบนนี้ไหนนะคะมันจะกลายเป็นฟองที่สวยมากมากนะคะ อ่างกุชชี่นะคะตรงนี้นะคะ
อ่าน้องเป็นคนเอาใส่ค่ะ
จะใส่แล้วนะคะแต่แบบแต่ว่ามันจะเป็นกลายเป็นฟองเอา
เอากดได้ไหมน่ะ
นี่ เอ้ยเกือบตกนะ มันจะกลายเป็นฟองนะคะ ตัวฟองนะคะ
อันนี้ใช่ใช่ใช่ซันไลท์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซันไลท์ที่เอาไว้ล้างจานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเหมือนอ่างที่เพลล่าบอก
โอ้ดีจังเลยอันนี้ก็เหมือนอ่างล้างจานใช่ไหมคะ
ใช่มันเหมือนอ่างนั่นจะเป็นถ้วยเล็กๆอันใหญ่ก็ได้ อันไหนก็บอกไปเถอะก็ซื้อไปเถอะซื้ออะไรทุกอย่างก็ก็ไปอยู่บ้านสบายจะได้
มุมนี้จะมองเห็นมองเห็นห้องนอนของแม่กับพี่อั๋นนะคะ
ตรงนู้นนะคะข้างล่างก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะเป็นน้ำลึกมาก มีบันไดตรงนั้นด้วย
เต้พี่เต้ไปแล้วนะน้องเล่นอยู่คนเดียวใช่ไหม
โอเคหนึ่ง
เวลาน้องเดินลงไปข้างล่างน้องต้องค่อยๆเดินนะคะเพราะว่าพื้นมันเปียกน้องจะลื่นล้มหัวแตกนะคะ
โอเค
โอเคไหมลูก
โอเคค่ะ ทำอะไร น้ำเหรอ ฟังคุณยังมาแดดเนาะพ่อ เดี๋ยวน้องก็โดดน้ำเดี๋ยวก็โดดน้ำ
อันไหนกระโดดน้ำโชว์สิ โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้ เก่งมากค่ะ คุณยายดูหนังนะคะ คุณยายดูนาคีสอง ที่บ้านที่บ้านไม่มีดู <laughs> พักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อนนะคะ ส่วนเตก็ ทำอาหารว่าง กำลังย่างไส้กรอกค่ะ นี่ อาหารว่างโอ้ยเดี๋ยวมันไหม้แล้วนะคะขออนุญาตไป คุกกิ้งก่อน คุณยายนะคะ <laughs> อยู่คนเดียว แช่อยู่คนเดียวนะคะ ไปแช่น้ำก่อน
แม่มันก็รู้
<laughs> ตื่นแล้วนะคะ อาหารเช้ามาเสิร์ฟแหละ อันนี้เต้นอนตรงนี้ <laughs> นอนที่นอนน้องที่นอนเสริม เพราะว่าให้คุณยายนอนคนเดียวข้างบน จะได้นอนสบาย สบายปะยาย คุณยาย
สบายดี
เดี๋ยวจะไปกินอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเขาจะเอาเบรคฟาสต์มาเสิร์ฟที่โต๊ะอาหาร น่าจะกำลังมา ไปดูข้างนอกกัน ไปคุณยาย พาเดินค่ะ เตนอนกับคุณยายค่ะ ว้ายสวยจังเลย คุณแม
ข้าว่มาถึงแล้วกินข้าวได้นะคะ
เข้ามาแล้วแม่เขา
ถ้านอนทำไมน้องสวยจังเลยคะ พ่อไม่เคยใส่เสื้อเลย
น้องอยากเล่นน้ำแล้วแม่บอกให้
<laughs> อยากเล่นแล้วเหรอ
กินข้าวก่อนนะคะ
เดี๋ยวพ่อพาเล่นน้ำลูกกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเขามาจัดอาหารให้ค่ะ
มาค่ะ
ให้เขาจัดเสร็จก่อนก็ได้แม่
น้อง
หรือว่าเสร็จแล้วมีแค่นี้หรอ
เสร็จแล้วก็สองสี่ห้าเจ็ด ใครกินข้าวผัด
แล้วเขาไม่มีสลัดบาร์ไม่มีอะไรให้หรอ
ไง
มีแค่นี้ เออ
แค่นี้ก็กินไม่หมดหรอกว้าว
น่ารักเนาะ อ่ะใครสั่งอะไรไว้ให้กินอันนั้นนะคะจำได้หรือเปล่า
กินไหม
แซ่บปะยาย
ไอ้น้ำเกี่ยวขึ้นแต่
อืมขากูซะแล้ว
จืดหรือเค็ม
เอาถือคือถือเข้ามา
จืดนะคะ <laughs> ยายบอกจืดทำไมคุณยายไม่ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาบอเตใส่น้ำปลา
ใส่สักหน่อยนั่นนี่ยายหรือเปล่า
ไม่เห็นหัวนม
เดี๋ยวเอาหนังยางมามัดผมด้วยหน่อย
แล้วพอคือพี่เทวดาไทยสะบอง
เบิ่งใน YouTube เรียก
บักเก่าเลย
เก่า
ปัญญาดูเฉย
แต่คนก่อนนะคะ บักแตงเขาก็มีได้เอาใส่อีกบ่
นี่อยู่ปลากล้วยจักหน่อย นี่มันดีดี
โจ๊กอันไหนอะแม่
มันละเอียดเลยที่เด็กบอก
อ๋อเนี่ยเนี่ย
นั่นก็ต้ม หมู
ไหน
นี่อันนี้ต้มหมูอันนั้นก็โจ๊ก เว็บ พี่เก่งไม่อยู่พี่เก่งเข้าห้องน้ำ
จะเป็นอย่างน้ำเขานะจ้า
พี่เก่งเข้าห้องน้ำลูก ไม่เล่นน้ำกันแล้ว
เหรอ
อืม
เมื่อคืนพี่เต้นอนตีสามเต้เบิ้งหนังอยู่ผู้เดียว
อันนี้ก็บ่นอนง่ายเด้อขึ้นไป ต้มมันก็เห็ดถ้วยหน่อยแต่เนาะ
ไหนลองชิมดูสิ ชิมให้ดูหน่อย
ข้าวบึงหนัง
ชิมให้ดูหน่อย
ว่ามันพอดีหรือเปล่า
อ่ะน้องชิมให้ดูหน่อยสิ ชิมข้าวต้มให้ดูหน่อยว่าอร่อยไหม
พ่อพอไปเอาแก้วไม่รู้พี่เก่งหายไปไหน
ไปหาพี่เก่งไม่เจอพี่เก่ง
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ตั้งใจทำทุกปีนะคะ คือครบรอบวันเกิดเนี่ย เตจะทำพิธีขอขมาลาโทษคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายนะคะ ด้วยการล้างเท้าแล้วก็เอาเท้าท่านนี่เหยียบหัว จริงๆก็ไม่ได้ทำทุกปีหรอก เริ่มทำตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็ไปทำที่ปีแล้วไปทำที่ยูพัทยานะคะ ปีนี้ก็มาทำที่นี่นะคะ ที่บ้านที่พูลวิลล่า ก็เป็นการเหมือนประมาณว่าเราระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยที่เราขอขมาเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากวันนี้ไปเราก็จะทำผิดอีก ผิดอีกก็ประมาณว่าอาจจะเป็นแบบว่าทำให้ท่านไม่สบายใจบ้าง หรือว่าคำพูดบางคำที่ทำให้ท่านรู้สึกไม่ดี หรือว่า อะไรก็ตามที่เราได้ล่วงเกินไม่ว่ากายวาจาใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องขอขมาเหมือนชำระล้างไปเรื่อยๆทำผิดก็ขอโทษอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ วิธีการก็จะล้างเท้าก่อนแล้วก็ตอนกราบก็จะเหมือนบอกว่าขอขมาลาโทษอะไรที่หลานได้ล่วงเกินไปนะคะ แล้วก็อวยพรท่านให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอยู่กับเราไปนานๆน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป คุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนกัน ก็ล้างเท้าก่อน แล้วก็ท่านก็จะอวยพรเรา เราก็จะ ขอขมาก่อน แล้วท่านก็จะอวยพรให้นะคะ แล้วก็พ่อพวงมาลัย
ก็จะเป็นอันเสร็จพิธี
Happy birthday to you
Happy birthday to you น้องหมดสภาพค่ะ
สภาพแล้ว
จะเซอร์ไพรส์พี่ไม่มีแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ให้
เดี๋ยวนะพี่
ไหนล่ะเนาะ
สุขภาพแข็ง
เต้กลับกล้อง
แล้วนี่
แรงรวยๆเฮงๆ
เมื่อกี้พ่อ เมื่อกี้พ่อซื้อแบรนด์มาด้วยอยู่ไหนเอ่ยเนาะ
น้องไม่ร้องเพลงให้พี่เต้เลยอ่ะ ร้องแต่เมื่อเช้า
อ่ะพี่เทียนอ่ะรอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาแบรนด์ให้กิน
น้องหมดแบต
น้องหมดแบต
น้องหมดน้องแบรนด์อยู่ไหน
แบนอยู่ในขวดเลย
แบรนด์
ขอบคุณนะคะ
เขาอุตส่าห์ไปเสียบเองงั้นน่ะ
โอ้
เขาบอกว่า
พี่เต้จะเป่าอ่ะมึงกันพี่
ปักหลายอันมันไม่น่ารัก
พี่เต้เป่าเค้กก่อน Happy birthday to you นี่
เขาปักเอง Birthday to you
อ่ะ มาเป่าพร้อมกันหนึ่ง
สองสองสาม
สองสาม
ว้าว
ดับไหม
ดับดับดับบ่
ดับไหม
เอาเอาเอา
นี่
ดับไหม
เอามันคือติดดีเลยเอาย่ายมันเป็นเทียนอัน
เอา
เป็นเทียนแล้วนั่นดู
นั้นจ้ะ เขาปักเองงั้นน่ะ
พี่เต้ไม่กินแล้วเค้กอันเนี้ย
น้ำลายลงหมดแหละ
อันนี้
น้ำมนต์เนาะเอาไม่เดี๋ยว
น้องจะถือน้ำลายใส่ไม่ได้นะคะ
นี่
เอา
ขอบคุณค่ะ
โอเคแม่พี่เก่ง
อ่ะบ๊ายบายก่อน เดี๋ยวพี่เต้จะดับเทียนเอง บ๊ายบาย จะกลับแล้วนะคะ น้องจะกลับบ้านแล้วเนาะ น้องกลับไหม
น้องอยู่นี่น้องไม่กลับใช่ไหม
ค่ะ ขาเดี้ยงกันเลยนะคะ เดี๋ยวเช็คเอาท์เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วก็ก็ออกกันเลย บินตรง โอ้ย ขับรถตรงกรุงเทพเลยนะคะ แยกไปได้เล่นน้ำเลย มันก็เย็นแท้ เมื่อคืนเต้นเล่นน้ำจนถึงตีสาม เพราะว่าเขาเปิดไอ้ไฟให้น้ำมันจะอุ่นๆหน่อย ที่นี่เอ่อกลางวันจะประมาณนี้ค่ะ ประมาณแปดเก้าเอ้ยนี่กันนี่เก้าโมงจะสิบโมงมันจะแดดนิดหน่อย ข้อเอ่อข้อดีของที่นี่คือสระว่ายน้ำเขามันจะร่ม มันจะร่มแบบเกือบทั้งวัน จะมีแดดแค่ตอนเที่ยง สิบเอ็ดโมง แล้วก็ประมาณสิบโมงที่จะมีแดดนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ย แต่ถ้าช่วงเที่ยงมากๆก็จะมีร่มให้ให้ในฝั่งตรงเนี้ยก็จะเล่นได้ ก็อันนี้คือข้อดีของเขาเหมือนเขาวางกราฟ เอ่อ วางวางแผนเขาเรียกอะไรอะ ดีไซน์มาให้มันแบบไม่ให้มันโดนแดดเยอะ ซึ่งพูลวิลล่าที่อื่นที่เคยไปมาส่วนมากอ่ะมันจะมีปัญหาเรื่องแดดส่องส่องมาที่สระว่ายน้ำแล้วก็เล่นน้ำไม่ได้นะคะ ที่เนี้ยอันเนี้ยบอกเลยว่าที่เนี้ยตรงเนี้ยข้อคือข้อดีของเขาเลย และบรรยากาศข้างๆก็คือร่มรื่น อันนี้เตเช่าเป็นหลังใหญ่น่าจะใหญ่สุดมั้งมีพื้นที่ข้างๆ เพราะถ้าเป็นหลังอื่นมันจะมีแบบมันจะไม่มีสนามหญ้าตรงเนี้ย แต่ก็ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรไว้ให้มันดูโล่งๆแค่นั้นละมั้ง เนาะเดี๋ยวกลับแล้วนะคะ สนุกไหมคะคุณยาย สนุกค่ะ นอนทั้งวันนะคะ มีแช่น้ำด้วยนิดหน่อย สนุกไหมคะเป็ดน้อย
แน่นอนค่ะมีอาวุชิอยู่ข้างบน
อากุชี่น้องมาอีกไหม
มาอีก
ไปหลังอื่นดีกว่าเนาะ
พี่จะไปหลังอื่น
บ๊ายบายงั้นน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เจอกันทริปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนนั้นเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ทริปนี้ก็เออเรื่องราคาเรื่องที่พักเดี๋ยวเตให้ไว้เออ ที่ข้างล่างเนาะ นะคะ ปิดหมอลำแป๊บนึงนะคะ จะแกงคุณแม่ให้ฟังแป๊บนึงนะคะ เออพวกสบู่พวกอะไรอย่างเงี้ยนางจะเก็บกลับบ้านหมด แต่ทานโทษที่นี่เขา ใช้เป็นขวดโหลแบบนี้ แม่ดิฉันก็ถามว่า จะเอากลับได้ไหม <laughs> ถ้าเอากลับก็โดนปรับนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ต้องถ้าเป็นไซส์เล็กๆ เป็นเออเป็นขวดเล็กๆอันนั้นกลับได้ ก็จะขนกลับหมดนะคะ ล่าสุดพาไปเออที่ยูพัทยา นางก็ไปกินถั่ว โดยที่ไม่ ไม่รู้ว่าถั่วในตู้เย็นน่ะ ก็กินได้แหละค่ะเขาว่าเขาบอกว่ากินได้ แต่ว่าเขาคิดเงิน นางก็ไม่รู้นางก็พกใส่กระเป๋าไป สรุปเขาคิดบิลมา ถุงละร้อยค่ะ แกงคุณแม่นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ happy มาก กลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้กลับจริงๆแล้ว แวะมาแกงก่อนกลับค่ะ